ร่วมเจาะเกาะติดโดย Nivea for Men Honda Civic Hybrid น้ำดื่ม Regency
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะเกาะติดพบกันกับดิฉันทิชาสุทธิธรรมนะคะ คุณผู้ชมคะในเจาะเกาะติดตอนแรกช่วงเกาะกู้ภัย วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโรงพยาบาลประยุกต์ แล้วก็ถือเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เรานั้นได้ลงไปในพื้นที่แล้วเกาะติดงานของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะ โรงพยาบาลประยุกต์ที่ว่านี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหินกองอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นมาได้ก็จากแนวความคิดของเทศบาลตำบลที่นั่น อยากจะมีโรงพยาบาลประยุกต์ไว้คอยรักษาพี่น้องประชาชนค่ะ ที่ล้วนแล้วแต่ผ่านการรักษาจากแพทย์แผนปัจจุบัน ตอนนี้ก็มีคนที่ป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์กว่า ห้าสิบ คนในพื้นที่รอรับการรักษาอยู่ พวกเขาจะต้องทำการกายภาพบำบัดตามแนวทางแพทย์แผนโบราณนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ โรงพยาบาลประยุกต์แห่งนี้จะไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากคนไข้สักบาทเดียว ติดตามรายงานจากคุณชนะชัยแก้วผาง เกาะกู้ภัยค่ะ
อึ๊บเออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบใจเย็นเออใจเย็นเย็น
เกือบหกเดือนแล้วที่ปราณีหาสินปีในวัย สี่สิบเอ็ด ปีเข้ามาฟื้นฟูอาการโรคอัมพฤกษ์ด้วยวิธีการกายภาพบำบัดจากศูนย์บริการสาธารณสุขชุมชนเทศบาลตำบลหินกองจังหวัดสระบุรีที่เป็นเสมือนโรงพยาบาลประยุกต์ของชาวบ้านซึ่งมีไว้เพื่อกายภาพฟื้นฟูอาการผู้ป่วยอัมพฤกษ์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายหลังผ่านการรักษาด้วยวิธีการของแพทย์แผนปัจจุบัน ทุกสองวันในหนึ่งสัปดาห์ปราณีต้องถูกกายภาพบำบัดด้วยการนวดแผนไทยจากนั้นเจ้าหน้าที่จะให้ปราณีเดินย่ำไปตามพื้นปูนสภาพสูงต่ำไม่เท่ากันเพื่อกระตุ้นการตอบสนองของฝ่าเท้าเดินวันละ สองถึงสาม รอบโดยจะประเมินการรักษาครั้งต่อครั้ง ตั้งแต่เป็นมาเนี่ยแล้วก็ได้มาทำที่เนี่ยมันดีขึ้นไหม
ดีขึ้น มามาท่าแรกอ่ะมันเดินไม่ได้อ่ะ หนักหนักเข้าอ่ะมันเดินได้
มีความรู้สึกไหมเวลาย่ำลงไปบนหิน
อ่า
อ่า เจ็บไหม มีความรู้สึกว่ามันมี
เจ็บ เจ็บ
อ่าคุณหมอถามพัฒนาการเขาหน่อย
มันมีอะไรกดไหม กดลงไปตรงฝ่าเท้าเรามีความรู้สึกไหม
รู้สึกนะ
รู้สึกใช่ไหมอ่าคือถ้ามีความรู้สึกอะแสดงว่าหนูอะ เส้นระบบประสาทเนี่ยเริ่มดีขึ้น
อัชราจันทรเสนาหัวหน้าฝ่ายบริการสาธารณสุขเจ็ด
ว่าถ้าสถานบริการที่เปิดแพทย์แผนไทยเนี่ยจะต้องมีใบประกอบนะคะแล้วก็ไม่ทานยา
เทศบาลตำบลหินกองเป็นผู้มีบทบาทในการคิดค้นวิธีการรักษา
ไม่ควบคุมพฤติกรรม
ซึ่งเธอมองว่าเมื่อคนป่วยผ่านการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันชุมชนก็ควรจะมีส่วนร่วมฟื้นฟูเยียวยาเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยอัมพฤกษ์ที่นับวันจะเพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้น
ที่หนักมากๆเลยต้องผ่านการรักษาบำบัดของแพทย์แผนปัจจุบันก่อนจากโรงพยาบาล พอเขาเริ่มฟื้นตัวอยู่ระยะฟื้นฟูฟื้นฟูคือแขนกับขาเนี่ยพอกินยาไประยะหนึ่งเขาจะสามารถขยับมือขยับขาได้เราก็จะรับช่วงต่อจากทาง
อืม คือเริ่มมีการตอบสนองของร่างกาย
อ่าเริ่มมีความรู้สึกใช่ค่ะถูกต้องก็เอามาดำเนินการต่อเป็นการฟื้นฟูสภาพให้กลับสู่ภาวะปกติ
ปัจจุบันผู้ป่วยอัมพฤกษ์ในการดูแลของศูนย์บริการสาธารณสุขชุมชนแห่งนี้นะครับมีมากกว่า ห้าสิบ คนในประชากรทั้งหมด เก้าพัน คนโดยพวกเขาจะเปิดศูนย์บริการในจุดที่ตั้งและก็ลงพื้นที่ไปให้บริการผู้ป่วยอัมพฤกษ์ตามพื้นที่ชุมชนนะครับหากพวกเขานั้นไม่สามารถเดินทางมารักษาได้ กลุ่มสาธารณสุขประจำเทศบาลตำบลหินกองและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจะออกให้การตรวจดูอาการผู้ป่วยกว่า ห้าสิบ ชีวิตที่อยู่ในการรักษาของพวกเขา สงวนทัพภูหญิงชราวัย เจ็ดสิบสาม ปีเป็นผู้ป่วยความดันสูงที่เริ่มมีอาการร่างกายอ่อนแรงซึ่งเสี่ยงต่อการเป็นโรคอัมพฤกษ์ที่เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบอาการอยู่เป็นประจำและแนะนำกับญาติถึงวิธีการปฏิบัติเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด
ไม่ได้ยกค้างไว้
กำดิ
กำมือหมอแรงๆ
กำแรงๆกำแรงๆกำได้ไหม
กำแรงๆบีบแรงๆเลยบีบแรงๆสุดแรงเลย
แรงอีก
แล้วกลางคืนยายนอนกับใคร
ยายนอนคนเดียวกับแมว
ให้ยายนอนคนเดียวกับแมวอ่าก่อนยังต้องหาคนมานอนด้วยกับแกนะเพราะเดี๋ยวเผื่อแกเข้าห้องน้ำไปแล้วแกล้มอะไรลงไปเงี้ย
เราได้ตั้งงบประมาณในปี ห้าหก ก็คือรถ อี เอ็ม เอส นะครับที่ จะจัดซื้อในเร็วๆวันนี้นะครับเพื่อที่จะได้ให้ผู้ป่วยเนี่ย นะครับได้เดินทางมาที่เราเนี่ยได้อย่าง ถูกต้องนะครับ อันที่สองก็คือในการขยายพื้นที่นะครับในการที่จะรับบำบัด จากที่เรามีอยู่เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์นะครับเราอาจจะรับเจ้าหน้าที่คือตัวหมอเองเนี่ยนะครับประจำศูนย์เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ
เราเชื่อว่ายังมีผู้คนอีกจำนวนไม่น้อยที่ผ่านการรักษาจากทางโรงพยาบาลแล้วยังคงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แต่สิ่งที่ศูนย์บริการสาธารณสุขชุมชนเทศบาลตำบลหินกองพยายามทำขึ้นมากลายเป็นโครงการชิ้นดีที่สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างแท้จริง
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของทีมกู้ภัยนะคะที่ได้นำเสนอเรื่องราวดีๆ เป็นขวัญกำลังใจให้พี่น้องประชาชนที่จะไม่ต้องแบกรับภาระจนเกินไป แล้วก็มีโอกาสที่จะหายจากโรคร้ายด้วยนะคะสำหรับตอนต่อไปไปติดตามชีวิตของกู้ภัยที่น่าทึ่งค่ะ เป็นใบ้หูหนวกแต่ว่าใจสู้ แล้วก็ยังขยันปั่นจักรยานมาช่วยเหลือเหตุอยู่เสมอ สามารถที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลในทุกๆ ความคิดเลยนะคะ มาที่นี่ค่ะ แจ้งจอเจ็ด แอท จีเมล ดอท คอม ซึ่งยังคงพร้อมเป็นหนึ่งสื่อกลางสะท้อนปัญหาสู่การแก้ไขค่ะ